สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมา สอนวิธีการต่อ HDMI Video Capture นะครับ กับ Nintendo Switch นะครับเผื่อบางคนจะ live stream แล้วก็ Capture หน้าจอเอาไว้เริ่มตั้งแต่เนี่ยเราแกะกล่อง Unbox กันเลยนะครับ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
การ์ด Capture อันนี้ที่ร้านใช้อยู่ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ตัว output เป็น
ใช้ได้
USB ตัว input เป็น HDMI
ครับผม ตัว
เริ่มแรก
นี้จะราคาไม่ค่อยแพงครับไม่เหมือนพวก Elgato แต่ว่าการใช้งานก็คือเหมือนกันเพราะว่ามันออกมาเป็น HD เหมือนกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเราก็
ต่อตัว dock ให้เรียบร้อย
เอา ต่อสาย HDMI กับ Dock ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
นะครับ ให้มีไฟเลี้ยงอะไรให้ปกติ
ต่อ อะแดปเตอร์ด้วยนะครับให้มีไฟด้วยนะครับจากนั้นเราก็
แล้วก็เอาสาย HDMI ต่อเข้ากับตัว
HDMI
Video Capture
ต่อเข้ากับ Video Capture นะครับ
มันจะแน่นเลย
จากนั้นเราก็มาเสียบที่เครื่อง
เสียบที่ตัวนี้
นะครับ
เสียบที่พอร์ต USB ทั่วไปเลยครับ
พอร์ต ใช่ จากนั้นถ้าลูกค้า
ยังไม่มีโปรแกรม
ยังไม่มีโปรแกรมก็ดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนก็ได้นะครับอย่างที่ร้านจะใช้
นะครับ
OBS นะครับอันนี้ของเราข้ามไปเลย คือเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ
หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ส่วนไอ้ตัวนี้ครับ มันเป็น USB เนี่ยเวลาเสียบไปปุ๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะ detect เจอเลยนะครับ จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะฮะ
แบบนี้
แล้วเราก็ add
นะครับวันนี้ตอนแรกตอนนี้จะไม่มี
ไม่มี
รีมูฟออกให้หมดก่อน
นี่เดี๋ยวเราทำให้ดูตั้งแต่ต้น
ตั้งแต่แรกเลยนะครับ
นี่ครับมันก็จะไม่มีอะไรเปิดมา OBS ก็จะว่างเปล่านะครับจากนั้นเราก็ต้อง add นะครับ
โดยที่ตัวหน้าต่างจะอยู่ตรงนี้ ซูมเข้ามาใกล้ๆอยู่ตรงนี้เลย ที่เป็นรูปบวกตรงนี้นะครับตรงนี้นะ โฟกัสนะ
โอเครูปบวก
นี่รูปบวกตรงนี้กดเข้าไปเลย ปึ๊บ
ปึ๊บ
จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา ให้จะกดไปที่ Video Capture Device
Video Capture Device นะครับ
กดเข้าไป
โอเค
จะเด้งหน้านี้ขึ้นมากดโอเค
กดโอเคนะฮะ
นี่นะครับทีนี้เขาจะให้เลือกตัวของ device ที่เราจะใช้นะครับก็คือเลือกเป็น USB Video
USB Video นะครับ
ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป
มันจะไม่ค่อยชัดนะ
นะครับมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเพราะว่าเรายังไม่ได้เสียบตัว
ตัวเครื่องนะครับ
เครื่องลงไปเครื่องก็เสียบลงไปได้เลย ที่ด็อก ปกติชุบ
พอเครื่องดับปุ๊บ มันก็จะมาติด
วิดีโอก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้ละ
เด้งขึ้นมา
กดโอเคได้เลยครับ นี่แล้วเราก็จัดหน้าต่างให้มันพอดี
เรียบร้อย
แค่นี้เอง
ครับถ้าเกิดสมมุติเราจะ stream นะครับเราก็กดฟังก์ชันนี้เลย
กด start stream ใส่ stream key อะไรให้เรียบร้อย
Start Stream
set stream ให้เรียบร้อยก่อน
ใช่แต่ถ้าเราจะบันทึกเฉยๆเราก็กด Start Record
start recording แบบนี้เลย
นะครับ
นี่คือการอัดหน้าจอแล้ว
โอเค ก็ไอตัวนี้นะครับก็ที่ร้านก็มีขายอยู่นะครับถ้าต้องการก็ติดต่อกับทางร้านได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งเขียนรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ